อยากมีประสบการณ์เป็นแท็กซี่มากเลยนะ อยากเป็นคิวมอเตอร์ไซค์ด้วย
วันนี้คุณตันมาทำอะไรที่นี่ฮะ
ขับแท็กซี่ เป็นคนขับแท็กซี่ครับ
โอเคและในช่วงนี้นะครับขอเสียงปรบมือต้อนรับ คุณตัน Ichitan มาแล้วมาแล้วมาแล้วตัวจริงเสียงจริงเลยเดี๋ยวดูอยากดูหน้า
ขอแสดงความยินดีกับคุณกำพลคงคา
มาแล้วครับมาแล้วอยู่ไหนครับลงมาเลยครับมาแล้วครับนี่
คุณกำพลคงคา
อ้าวแลกเสื้อกันเลยเอ้า แลกเสื้อแลกเสื้อแลกเสื้อ
วันนี้ขับแท็กซี่มาเอาเบนซ์กลับ แต่วันนี้
จะขับแท็กซี่กลับ
เอาเบนซ์มาขับแท็กซี่
เอาตกลงมึงเอาเป็นไปใช่ไหม
อ่า
แล้วกูเอาแท็กซี่กลับได้ไหม
อ่า
ได้เหรอเอาวันที่ได้รางวัลอ่ะคือวันไหน
อ่า
วันที่ได้รางวัลวันที่12ครับ
12ก่อนสงกรานต์
ครับผม
ส่งไปกี่รหัสอ่ะวันนั้นอ่ะ
ก็น่าจะสักสี่ครับ
สี่รหัสป๋าคุณยังไม่ได้เอามาเลยอ่ะขอโทษนะครับ
อ๋อได้ครับ
อ่า
ใครจะเป็นคนตรวจ
ค่ะ ค่ะ
5430982 0ครับ
ถูกต้อง
เอาละครับได้แล้วเรียบร้อย
แสดงว่าตัวไหนตัวไหน
กำพลคงคาครับ
กำพลเป็นผู้โชคดีได้เบนซ์มูลค่า2 ล้าน 2 ล้าน 2,900,000 บาท
ชื่อกำพลคงคาครับอาชีพขับแท็กซี่ครับ
อะไรครับ
อยู่กรุงเทพครับผมแต่ว่าบ้านพ่อกับแม่อยู่สุพรรณครับ
เป็นตัวเอง
ก็รู้สึกดีใจครับผมพอดีรถแท็กซี่ที่ใช้อยู่มันก็เก่ามากแล้วด้วยฮะ
2,090,000
ครับผม
คิดหรือยังฮะจะเอาไปทำอะไร
ก็คิดว่าจะซื้อบ้านให้ลูกอะครับผมแล้วก็จะซื้อแท็กซี่อีกสักคันหนึ่งไว้เก่าๆสักคันหนึ่งไว้ใช้วิ่งรับคนปกติครับเพราะว่าแท็กซี่ที่ใช้อยู่มันหมดป้ายทะเบียนแล้วครับก็อยากจะมีแบบเป็นบ้านส่วนตัวให้ลูกเขาอยู่เป็นแบบมีที่เป็นแบบเป็นส่วนตัวเลยฮะเพราะว่าคือ ลูกเขาแบบอยากจะมีห้องเป็นส่วนตัวครับเพราะทุกวันนี้มันนอนรวมกันนะครับมันเป็นห้องเราเป็นห้องว่างๆคือลูกอยากมีความเป็นส่วนตัวแล้วก็แบบโทรไปบอกลูกก่อนทีแรกลูกก็ไม่ค่อยเชื่อ
ฮะ
อ่าฮะก็เลยแบบ พอส่งรหัสให้เขาดูเขาแบบเขาก็ดีใจแบบกรี๊ดอยู่ที่บ้านนอกครับที่บ้านแฟนนะฮะหนี้สินนะครับคือจะมีหนี้สินบัตรเครดิตของแฟนนิดหน่อยครับก็คือ ช่วงนั้นเงินมันช็อตครับพอดีแบบจังหวะเปิดดูได้ไหมฮะ
ฮะ
อ๋อพอดีผมเป็นมะเร็งที่ไตอะฮะ
อ๋อ
อ๋อก็เลยแบบว่าช่วงนั้นแบบว่า เออก็เลยไม่ค่อยได้หาเงินขับรถด้วยแต่ว่ามันดีตรงที่ว่าค่ารักษาผมฟรีผมใช้บัตรทองแต่ว่าคือเงินเราไม่ได้หาแล้วก็แบบว่าบางทีแฟนก็กู้บัตรเครดิตมาเพื่อมาใช้จ่ายแบบว่า ของภาระในบ้านนะครับพี่น้องแท็กซี่คืออยากจะเพราะพูดตรงๆคืออยากจะแบบ
ทุกวันนี้ขับ
ช่วยรับผู้โดยสารตามห้างเขาไปส่งเขาถึงที่หน่อยคือบางที ส่วนตัวผมนะผมก็ขับแท็กซี่บางทีแบบ เราขับตามหลังเขาเห็นเขาไม่รับคนบางทีก็น่าเห็นใจกับลูกผู้โดยสารนะเพราะว่า บางทีคนเขาก็อยากกลับบ้านไวบางทีแบบเราไปส่งเขาหน่อยอ้อมเราก็มีอาชีพขับแท็กซี่ว่า คือเราต้องทำใจเรื่องรถติดไว้ก่อนอยู่แล้วอะค่ะก็คืออยากจะแบบอย่างน้อยช่วงเย็นๆอ่ะคือเย็นๆอ่ะ คืออยากให้ส่งพวกพนักงานที่เขาเลิกงานมาแล้วให้ส่งครับแบบให้ถึงบ้านอย่างไวเขาจะได้มีเวลาพักผ่อนบ้างอะไรเงี้ยอันนี้คืออยากจะให้ตรงนี้มากกว่าครับ
รางวัลแห่งชีวิต
รางวัลแห่งชีวิต ผมว่าสำหรับผมมันคือรางวัลแห่งชีวิตจริงๆครับเพราะว่ามันเหมือนเปลี่ยนตัวเองครับจากเราแบบที่ คือหลายเดือนเนี่ยทะเลาะกับแฟนเรื่องเงินขาดมือครับคือ มันแย่มากเลย <laughs> ก็ต้องขอบคุณคุณตาลคือได้ตรงนี้มาผมก็เลยจะ ได้เงินซื้อบ้านให้ลูกอยู่ แล้วก็มีได้ซื้อใหม่ทำอาชีพตัวเองใหม่ที่มันถูกก็ต้องตรงหมายจะได้ไม่ต้องขับรถที่มันหมดป้ายทะเบียนแล้ว ก็โอเคเป็นรางวัลแห่งชีวิตครับพูดไม่ออกเลย
เสียตันนะครับ มาแจกรถเบนซ์ในกิจกรรมรักไทยใจดีของ FM 90 ลูกทุ่งรักไทยคลื่นเพลงอันดับหนึ่งของคุณกรุงเทพครับดีใจมากครับสนุกสนานกันเต็มที่ครับ
ขอให้โชคดีนะ ก็ให้กำลังใจทุกคนขับแท็กซี่ก็เป็นอาชีพสุจริตนะครับภูมิใจตัวเองเราช่วยคนทุกคนไปถึงเป้าหมายทุกวันนะดูแล ลูกค้าด้วยนะเป็นผู้ชายก็ดูแลเป็นผู้หญิงก็ดูแลเป็นพิเศษความปลอดภัยนะไม่ได้ดูแลพิเศษแบบนั้นนะเข้าใจนะโอเคนะ ให้ทุกคนอาชีพที่มีศักดิ์ศรีนะเรา ถึงแม้จะไม่ได้มีเงินเยอะเราก็เป็นอาชีพที่มีคุณค่านะครับเมียอย่าดูถูกลูกค้าอย่าดูถูกตัวเองนะครับขอให้ทุกคนโชคดี
สอง
โอเคไปละตัว
Ichitan อ๋อ